สวัสดีครับพบกับผมเต้ EndlessChannel อีกแล้วนะครับ เจอกันอีกแล้วใน Tekken Profile วันนี้จะเล่าถึง 3 ตัวละครในคลิปเดียวกันเลยครับผม คงไม่ต้องบอกนะว่าความเป็นมาไอ้พวกนี้มันสั้นขนาดไหน ถ้าถามว่าไอ้3ตัวนี้มีความเกี่ยวข้องกันไหมในจักรวาล Tekken เอาจริงๆนะไม่เกี่ยวข้องกันเลยครับ แต่เหตุผลที่จับมารวมกันในคลิปนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีจุดเชื่อมโยงกันอยู่ครับ คือไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทที่จัดหมวดหมู่ไม่ได้ และเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่มานานจนเรียกได้ว่าเกือบจะเป็นอมตะอยู่แล้วครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ ชื่อเต็มคืออสูรโบราณ จริงๆคำว่า Ogre เนี่ยแปลว่ายักษ์ได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่อยากให้คนฟังนึกถึงพวกยักษ์ไททันนะครับ คือไอ้นี่มันก็ตัวสูงนะ แต่ว่ามันไม่ได้สูงเวอร์อะไรขนาดนั้น เลยขอแปลว่าอสูรน่าจะดีกว่าครับ สไตล์การต่อสู้ไม่ทราบ ประเภทสิ่งมีชีวิต นักสำรวจเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าโบราณ เรื่องของอสูรเริ่มขึ้นเมื่อเฮฮาจิมิชิมะออกคำสั่งให้กองกำลัง tekken ขุดซากโบราณสถานแถวประเทศเม็กซิโก การเข้ามาสำรวจของกองกำลัง tekken ได้ปลุกอสูรขึ้นมาจากการหลับใหล อสูรฆ่าล้างกองกำลัง tekken ที่เข้ามาในโบราณสถานจนหมดก่อนจะออกเดินทางจากโบราณสถานแห่งนั้นไป จากนั้นอสูรได้เริ่มออกล่านักสู้ชั้นนำทั่วโลกเพื่อดูดซับพลังชีวิตและทักษะการต่อสู้ของพวกเขามาเป็นของตัวเอง นั่นรวมถึงจุนคาสมะหนึ่งในนักสู้ที่แข็งแกร่งคนหนึ่งของโลก อสูรค้นหาจุนจนพบและได้เปิดฉากโจมตีจุน อีกทั้งอสูรยังได้เผชิญหน้ากับจินคาสมะ ผลการต่อสู้ของทั้งคู่ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่เมื่อจินฟื้นขึ้นมาเขาพบว่าอสูรและแม่ของเขาได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นเป็นเวลา 4 ปี เฮฮาชิได้เปิดทัวร์นาเมนต์ tekken ครั้งที่ 3 ขึ้น เมื่ออสูรสัมผัสได้ถึงปราณนักสู้ที่แข็งแกร่งจำนวนมากหลั่งไหลมารวมตัวกัน อสูรจึงได้เข้าร่วม tekken ครั้งที่ 3 ในตอนจบของอสูรเขาได้ยืนอยู่ท่ามกลางซากวิหารที่ลุกโชนด้วยเปลวเพลิง มีเฮลิคอปเตอร์2ลำบินอยู่เหนือวิหาร อสูรแปลงร่างตัวเองก่อนจะพ่นไฟทำลายเฮลิคอปเตอร์ทั้งสองลำ อสูรปรากฏตัวอีกครั้งในมินิเกมชื่อ Devil Within คนละอย่างกับ Evil Within นะครับ อย่าสับสน <laughs> ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องเสริมช่วงเวลา 2 เดือนก่อนเริ่ม tekken ครั้งที่ 5 เนื้อเรื่องคือหลังจากที่จินได้สู้กับคาซุยะและเฮฮาชิที่ปราสาทฮอนมารุ จินได้ยินข่าวลือว่าแม่ของเขาจุนคาสมะยังมีชีวิตอยู่ที่จีคอบเมื่อจินเดินทางไปถึงห้องทดลองของจีคอบที่นั่นเขาไม่พบแม้แต่ร่องรอยของจุน ด้วยความโมโห จินจึงเริ่มทำลายข้าวของของจีคอบเพื่อระบายความโกรธของตัวเอง แต่ปรากฏว่าจินเผลอไปทำลายผนึกที่กักขังอสูรเอาไว้โดยไม่ตั้งใจ ตอนนั้นเองที่จินพบว่าจีคอบพยายามคืนชีพอสูรที่เขาจัดการไปแล้ว ในตอนท้ายของ tekken ครั้งที่ 3 จากนั้นอสูรได้ตื่นขึ้นและจินได้สู้กับอสูรอีกครั้ง ในท้ายที่สุดจินสามารถโค่นอสูรลงได้อีกรอบ เนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันจากทางผู้สร้างนะครับว่าเป็นส่วนเสริมของเนื้อเรื่องหลัก หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกัน โอเคครับ มาต่อกันที่ตัวละครต่อไปเลย ชื่อจริง Angel สไตล์การต่อสู้ไม่ทราบ อายุไร้ขีดจำกัด เผ่าพันธุ์นางฟ้า เนื้อเรื่องการปรากฏตัวของ Angel ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด เธอปรากฏตัวครั้งแรกใน tekken ครั้งที่ 2 การปรากฏตัวของเธอมีแค่วัตถุประสงค์เดียว คือการต่อสู้กับปีศาจในตัวของคาซึยะ เพื่อดึงส่วนที่ดีงามในตัวเขาออกมาอีกครั้ง หลังจากจบ tekken ครั้งที่ 2 ลงไม่มีการกล่าวถึงเธออีกเลย เป็นไปได้ว่า Angel ยอมแพ้ที่จะช่วยเหลือคาซึยะหลังจากที่เขาเลือกเส้นทางของปีศาจมากกว่าการเป็นคนธรรมดา ในตอนจบของ tekken ครั้งที่2 Angel นึกถึงนักสู้ทั้ง 10 คนที่เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ tekken และนึกถึงคาซึยะในร่างของปีศาจก่อนที่เธอจะรวบรวมพลังความดีไว้ที่ฝ่ามือและส่งมันไปยังนักสู้ที่เธอนึกถึงเพื่อประสิทธิ์ประสาทพรของนางฟ้าให้พวกเขา ขอพูดตรงๆนะครับผมงงกับฉากจบมากใครรู้มากกว่านี้ช่วยบอกที Angel ปรากฏตัวอีกครั้งในเนื้อเรื่องเสริม คือภาค Tekken Tag Tournament ภาคที่ 1 และ 2 ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักนะครับ ตอนจบของเธอทั้งสองภาคจะเป็นฉากที่เธอต่อสู้กับคาซึยะในร่างปีศาจกลางอากาศเหนือกรุงโตเกียว เมื่อเธอสามารถเอาชนะได้เธอได้ทิ้งขนนกสีขาวไว้บนร่างของคาซึยะก่อนจะหายลับไป จบไปแล้วครับกับเนื้อเรื่อง Angel เป็นไงสั้นไหม <laughs> มาต่อกันที่ตัวละครสุดท้ายในคลิปนี้ครับ ชื่อจริง Azazel สไตล์การต่อสู้ไม่ทราบ อายุไร้ขีดจำกัด เผ่าพันธุ์ปีศาจ Azazel เป็นตัวหัวหน้าใหญ่ใน tekken ภาคที่ 6 นะครับ Azazel ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นเมื่อมีปีศาจ2ตัวต่อสู้กัน ซึ่งปีศาจ2ตัวที่ว่าก็คือจินและคาซึยะนั่นเอง แม้จะมีการพยายามยับยั้งการตื่นขึ้นของ Azazel จากหลายฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่สุดท้าย Azazel ก็ได้รับพลังงานด้านลบมากพอจนสามารถหลุดจากการหลับใหล เนื่องจากช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่จินคาสมะได้ก่อสงครามโลกขึ้นนั่นเอง Azazel ตื่นขึ้นมาโดยมีเป้าหมายเพื่อทำลายล้างจินและมนุษยชาติให้สิ้นซากเพื่อให้คนทั้งหมดชดใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลก อย่างไรก็ตามเมื่อตื่นขึ้นมานักสู้สองคนแรกที่ปรากฏตัวขึ้นเผชิญหน้ากับ Azazel คือลาร์ส อเล็กซานเดอร์สันและเรเวนหลังจากการต่อสู้ผ่านไปสักระยะ Azazel พลาดท่าและพ่ายแพ้ เมื่อ Azazel บาดเจ็บเกินกว่าจะสู้ต่อไปได้ มันจึงตัดสินใจทำลายตัวเอง แต่นั่นคือการแสดงละครของ Azazel เพื่อหลบไปรักษาตัวแล้วรวบรวมความแข็งแกร่งจากพลังงานด้านลบอีกครั้ง ท้ายที่สุดเมื่อจินและลาร์สได้ต่อสู้กันที่ด้านนอกของวิหาร จินจงใจใช้คำพูดยั่วให้ลาร์สโกรธเพื่อปลุก Azazel ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แล้วมันก็ได้ผลเมื่อ Azazel ปรากฏตัวขึ้นโดยการทำลายพื้นของวิหารขึ้นมาเพื่อขัดขวางการต่อสู้ของทั้งคู่ จินแปลงร่างตัวเองเป็นปีศาจและเข้าต่อสู้กับ Azazel หลังจากโชว์พลังยิงแสงเลเซอร์ใส่กันจนรอบข้างวอดวายไปหมด จินได้ใช้จังหวะที่ Azazel เผลอต่อยทะลุเข้าไปในหน้าอกของ Azazel จากด้านหน้า ก่อนที่ร่างของทั้งคู่จะร่วงลงไปในความมืดมิดด้านล่างของวิหาร ผลการต่อสู้ของจินและ Azazel ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่หลายคนสันนิษฐานว่า Azazel ถูกทำลายลงแล้วอย่างราบคาบโดยจินคาสมะ จบไปแล้วนะครับสำหรับที่มาที่ไปของ 3 ตัวละครที่นำมาเล่าให้ฟังแฟนตาซี มาก part นี้ ปีศาจอสูรนางฟ้ามาหมด ถ้า part ต่อไปมีพระเจ้ากับเอเลี่ยนนี่ผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ละเช่นเดิมครับ ชอบกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับผม